โอ้โห นะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากินปิ้งย่างกันนะคะ อันนี้นะคะมีหมูสามชั้น แล้วก็หมูเสียบไม้นะคะ เด็กๆจะได้ปิ้งย่างได้ด้วย แล้วก็กุ้ง กุ้ง อ๋อ อันนั้นเป็นเบคอน อ่ะ แล้วก็มีเบคอน เบคอนพันเห็ดเข็มทอง แล้วก็ไส้กรอกนะคะ นี่ แล้วก็มีกุ้ง อ่า เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆมาปิ้งย่างกันด้วยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะปิ้งสักพักหนึ่งก่อนแล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆมาช่วยกันปิ้ง จะได้เป็นกิจกรรมในครอบครัวกันนะคะ ให้พ่อบ้านให้พ่อบ้านช่วยปิ้งก่อน <laughs> อันนี้เรากินกันหลังบ้านเนาะนี่ หลังคาเราจะเปิดไว้จะมีช่องลมนะ นี่ จะมีลมเย็นๆเข้ามา
จะไม่ได้ทำเหมือนบ้านอื่น
<laughs> ปิ้งย่างหลังบ้านนะคะ ปิ้งย่างหลังบ้าน
Okay.
ทาวน์เฮาส์นะคะ ทาวน์เฮาส์ นี
โอเค
่ อ่ะโอเค อ่ะ พี่เซียนน้องซีนมาปิ้งย่างกันเร็ว เร็วมาปิ้งย่างเร็ว ปิ้งย่างเปล่า เออโอเคโอ้มาวิ่งกันมาแล้ว วิ่งกันมาแล้ว อ่ะอ่ะลูกอยากกินอะไรลูกหยิบมามาปิ้งเลยค่ะ อ่ะ เอาอะไรพี่เซียนเลือกไส้กรอก อ่ะ น้องซีนเลือกอะไรปิ้งลงไปเลยลูก ใส่ลงไปเลยค่ะ เออ นั่นแหละ วางลงไปเลย
ระวังอย่าโดนอย่าโดน
อ่ะป๊าป๊าวาง ช่วยกันปิ้ง
ทำอย่างนี้ค่ะ
อืม
กับการกิน
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม
บาร์บีคิว
เป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิว นี่เราก็ทาทานะ อันนี้ที่เราเสียบมานะ เพราะว่าเด็กๆจะได้ปิ้งย่างได้ด้วยนะคะ จะได้สะดวกนะคะ เด็กๆจะได้มีกิจกรรมทำนะคะ
อ่ะเซียนจุ่มให้หน่อย
อ่ะพี่เซียนทำลูก เดี๋ยวจะออกไปขายปิ้งย่างนะคะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวครอบครัวแซ่บซ่าจะออกไปขายปิ้งย่างนะคะ ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ
ใช่เหรอ
อ่า
อันนี้ถ้ากงเห็นแล้วกงเขาจะลอง โอ้โห
เสียดาย โหฟังเสียงทุกคน โอ้โห โอ้โห
โอ้โหกระเด็นด้วย
ตัวใครตัวมันนะลูก พี่เซียนเริ่มถอยแล้ว พี่เซียนเริ่มถอยแล้ว โอ้โห โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราจะปิ้งย่างนะเดี๋ยวเราก็จะกินกันนะคะวันนี้เราเซต ปิ้งย่าง
ขอได้ไหม
เออ
มันกระเด็นนะคะ
ยั่วยั่วจ้ะยั่วยั่วน้ำลาย
อืมไม่ค่อยโดน อุ้ย
นี่เราทำแบบว่าเราทำแบบว่าถ้าแบบกินไม่หมดเราก็เก็บไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นได้นะแบบนี้ นี่แล้วก็สะอาดด้วย โอ้โหอันนี้แบบออกเกมๆนิดนึง เนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ละค่ะ นี่อย่าลืมแบบว่าทาเนยเนาะซื้อเวลาปิ้งเนี่ยแบบซื้อเนยมาทาเนี่ยหอมมากเลยค่ะ ปิ้งเนยปิ้งเนย นี่ ได้เวลาของเบคอนค่ะเบคอนพันเห็ดเข็มทอง อือหือ ดูน้ำซอสเยิ้มๆโอ้โหน้ำซอสกำลังเดือด นี่ เบคอนพันเห็ดเข็มทองกำลังจะสุกค่ะ
ในช่องนี้มันแรงกว่าเนาะ
เออเดือดโคตรดีเลยอ่ะ นั่น โอ้โห น้ำลายไหล นี่ นี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆมากิน เสร็จแล้วนี่ ปิ้งเสร็จแล้วค่ะ อ่ะเด็กๆก็มานั่งกินกันนี่พี่เซียนกินไส้กรอกนี่ โอ้โห โอ้ยดูน้องซินกิน อร่อยไหมลูก เออใครปิ้งใครเป็นคนปิ้ง
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า <laughs> นี่พ่อบ้านยืนปิ้งอยู่ ป๊าป๊ายืนปิ้งป๊าป๊ายืนปิ้ง เราหลบมาปิ้งตรงนี้แหละเด็กๆจะได้กินกันบนโต๊ะ โอ้ดูน้องซินแทะหมูนี่ โอ้โห อร่อยนี่ อร่อยไหม เยี่ยม อืมเยี่ยม เยี่ยมทำมือไงลูก เยี่ยมทำมือไง
เยี่ยม
ใช่เหรอ แบบนี้เหรอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ เก่งค่ะ เออเออเออ เก่งมาก
เมื่อเรากินไส้กรอกไปแล้วเราก็ต้องมากินอันนี้ด้วย
อ่ะ กินไส้กรอกแล้วเราก็ต้องมากินหมู โอ้ คันหัวเลยอ่ะลูก
บาร์บีคิว
อ่า อือหือ อืม ทุกคนดูนี่
น้ำ
สามชั้น
น้ำจิ้มแม่ออยนี่เผ็ดนะ แม่ออยซื้อโลตัส
แต่ไปกิน
อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ย้ายถิ่นฐานเข้ามาในบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่ายุงมันเยอะค่ะ
ร้อน
มันแล้วมันก็ร้อนด้วย
แต่บ๊าบ้าด้วยเชือนตาด้วย
แล้วก็ เออนี่เราก็ย้ายถิ่นฐานกันมาแล้ว ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็ค่อยไปปิ้ง แล้วก็ค่อยมากินในบ้านเปิดแอร์เย็นๆเนาะ อ่ะ คลิปนี้เราไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวขอกินก่อนเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ช่อง
zapzaa56
zapzaa56 ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ อ่ะน้องซินทำ เออ ไปแล้วค่ะ
สามชั้นอร่อย